สวัสดีครับพบกับผม Soravit WhiteSun นะครับกันนะฮะเราจะพูดถึงซินเวีย180 SS กับแซสื่อต่างๆ ทั้งภาพยนตร์ทั้งเกม ทั้งอนิเมะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคราวนี้มาพูดถึง GTR กันบ้างครับ ทั้งตัว Skyline ทั้งตัว GTR เริ่มจากอนิเมะชื่อดังเลยก็คือ Initial D ครับ ก็มีนาคาสโตะทาเคชิใน R32 เอ้า ใช่ครับ หลังขับ S13 แพ้ให้กับ R32 คันหนึ่ง ก็เลยเปลี่ยนมาขับ R32 สีดำครับ ตัวคนที่ทำให้นาคาสโตะแพ้ ก็คือตัวละครนั้นชื่อเอคิจิ ชิมามูระครับขับ R32 สีขาวครับ แต่คนสงสัยว่าเอ้า เคยมีตัวละครนี้โผล่มาด้วยใน Initial D อนิเมะ มีครับ แต่จะโผล่มาแค่วาร์ปเดียวนั่นเอง ก็คือตอนนาคาสโตะย้อนความหลังของตัวเองครับ ในตอน Initial D ตอนที่ 6 ครับ ไม่พูดตรงเนื้อเรื่องแล้วกัน เดี๋ยวหาว่า spoil ไม่พูดต่อแล้วกันครับ ตัวละครที่ขับ GTR ก็มีคุณ โฮชิโนะโคโซขับ R34 ครับ ก็จริงเขาขับมาแล้วทุกตัวครับ ทั้ง R32 R33 ทั้ง R34 ก็ขับมาหมดแล้วครับ R34 ที่เขาขับเป็นรุ่นเนอร์ด้วย ใช่ครับ เนอร์ที่ย่อมาจากเนอร์เบอร์ริง นี่ครับ ความจริงมีสกายไลน์อีกตัวหนึ่งครับในตัวละครชื่อดีแต่ ไม่ใช่ตัว GTR ครับ แต่เป็น GTT ครับ ก็คืออาซุยอาซูโร่ครับ E ครับ R34 GT Turbo FR ครับ ใช่ครับ ตัวเดียวกันกับคุณโนมุระเคน ใน D1 นั่นแหละครับ ตัวนั้นแหละ สื่อภาพยนตร์เองก็มีนาคาสโตะใน R32 เหมือนกัน ส่วนลูกทีมที่เหลือจะขับ R32 หมดเลย ต่อมาพูดถึงกวางกันมิดไนท์กันบ้าง คนแรกนางเอกอากิคาวะเลยนะใน R32 ครับช่วงแรกขับสีเทาดำเทาออกดำเหมือนคันนี้ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวครับ ที่ขาวเฮีย ขาวที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมชี้เนี่ย ที่ผมใช้เล็บจิ้มอยู่เนี่ยไม่ใช่ อย่างนั้นนะครับ แต่ใน หนัง 2009 เธอขับ R34 สีแดงครับ ใช่ครับแต่คันนี้เลยแต่ไม่มีลายอะไรนะครับ ต่อ มาตัวละครที่เหลือก็ เจ้าของสำนักแต่งยามาโมโตะมอเตอร์คุณ คาซุฮิโกะยามาโมโตะขับ R34 สีน้ำเงินครับ ใช่ครับสีนี้เลย ต่อมา โอตาโกโต้ของ R เจ้าของ RGO Speed Factory ขับ R33 ครับไม่ใช่สีนี้ครับออกโทนแดงชมพูหน่อย นี่มีคุณทากายุกิ คุโรกิ ใน R33 ของ Speed Factory Flat Racing ครับแล้วก็พวกแก๊ง R200 ขับ R33 หมด ก็มี CCR Motoki ขับคันแดง Japan Hetsuka ขับคันขาวเฮ้ยคันม่วงครับคันม่วง Midnight Purple ครับ และ JPP Sonada ขับสีขาวครับ ต่อมา ก็ยังมี อะไรนะครับ ขอนึกแอป ก็ยังมี ต่อไปครับสื่อหนังที่เหลือกันต่อเลยครับ ต่อมาหนังเรื่อง Drift GTR ออกมาในปี 2008 ครับพระเอกขับ R32 สีขาวครับไม่ใช่สีนี้ครับสีขาวครับ แข่งกับพวกแก๊งปล้นยางรถยนต์ทั้งอะไรซิ่งของแต่งซิ่งครับเป็นรถ FR หมดเลย ผมแค่บอกครับว่ามีรถอะไรบ้างแต่ไม่พูด ถึงนี้เรื่องครับ ก็มี180 180 SX สีขาวทั้งสีแดงส่วนตัวหัวหน้าขับ RS7 FD 3S สีน้ำเงินครับ ต่อมา Skyline รถสายฟ้า พระเอกขับ R30 ครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเทคคาเมน หรือหน้ากาก Iron Man นั่นเอง หรือง่ายๆก็คือหน้ากากเหล็กครับ Hot Wheels ยังไม่มีการทำตัวเทคคาเมนออกมาครับ เทคคาเมนสีขาวล้อแม็กวาลานาเบ้ พร้อมกับ เครื่องยนต์ที่ให้กำลังถึง600แรงม้า ไม่พูดเลยครับว่าเครื่องยนต์อะไร พูดได้เครื่องยนต์คือ Thrust T78 แบบพิเศษ นี่ครับ และเพื่อนเขาอีกคนจุนจิ ขับ เพื่อนพระเอกคนหนึ่งขับ R35 ครับ ตัวนี้เลย แต่ไม่ใช่สีนี้ครับสีออกแบบเหมือน R30 คันนี้มากกว่า ส่วนเพื่อนอีกคนเพื่อนพระเอกคนขับคู่กัดของ Skyline ครับ Porsche นั่นเอง เอาครับหนังต่อไปก็คือเกลียวฟ้าผ่า Thunderbolt นั่นเอง ก็ตัวร้ายจะเป็นคนขับซะมากกว่า พระเอกขับมิตซูบิชิครับ ต่อมาดริฟสารดุซิ่งเดือดโผล่มาทั้งภาค2เจอเห็น R32 โผล่มาช่วงแรก ภาค3จะเป็นคู่แข่งของพระเอก ขับ R32 สีเงินครับ ภาค4จะเป็นผู้หญิงขับ R34 สีแดง อ๋อไม่พูดถึง Midnight นิดหน่อยคราวนี้ในทางเกมครับ ตัวละครชื่อ โทโมยะครับ ใช่ครับผม ตัวละครนี้ผมมาแค่ในเกมครับ เขาขับช่วงแรกเขาขับ Integra Type R จากนั้นก็เปลี่ยนมาขับ R34 ของอู่ S หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมา R32 ครับ ซึ่งหนังต่ออีกหน่อยก็ มีหนึ่งเรื่องมี2เรื่องครับ ก็มี Burning ภาค2จะเป็น R35 ของฝั่งคู่แข่ง ของฝั่งไคเซอร์ครับ ส่วน อีกเรื่องคือ Special Stage หรือ SS มี R32 โผล่มาคันหนึ่งครับ ต่อมาสื่อ ต่อไปก็สื่ออนิเมะกับหนังผมพูดไปหมดแล้ว ต่อมาสื่อเกมครับ ก็มีทั้ง เหมือนที่พูดไปตอนทั้ง Z ทั้ง ซินเวีย มีทั้ง Gran Turismo ทั้ง Midnight ทั้ง Need for Speed นะครับ และก็ทั้ง Initial D ด้วย Initial D เจอโผล่มาแค่ 3 ตัวนี้นะโผล่มาแค่ 3 รุ่นนี้ นะครับ R32 ผู้ผิดเห็นจะโผล่มาแค่ 2 ตัวนี้มากกว่า ไม่มี R33 ครับ แล้วถามว่าอ้าวและ C10 มันมาเกี่ยวอะไร ความจริงมีอนิเมะเรื่องหนึ่ง เป็นอนิเมะราวปี 1991 ถึงปี 92 ชื่อเรื่องผม ไม่ได้เขียนชื่อเรื่องผมไม่พูดดีกว่าไม่รู้นะคะผมจำไม่ได้ ไอเกี่ยวกับว่าแต่งพวกแบบพวกโบโซโซคุทั้งนั้นเลย นะครับจะมีสกายไลน์ตัวนี้ของเรื่องคันหนึ่ง นะฮะ พระเอกไม่ได้ขับสกายไลน์ครับพระเอกขับโซเลอร์ครับ แบบรถของ ตัว NZ12 ครับ ใช่ครับตัวนั้นแหละ แล้ว พูดต่ออีกหน่อยแล้วกันนะคะ ผมจะพูดถ้าหนังที่ผมรู้นะคะ ที่มีพวกนี้พวก GTR ทั้งพวก Skyline โผล่มา สื่อภาพยนตร์อีกก็คือ Fast and Furious ครับ ก็ใครๆก็จำได้ก็คือ R34 ของคุณไบรอัน โอคอนเนอร์ ไม่ว่าจะเป็นคันสีเงินลายทางสีน้ำเงิน หรือตัวสีน้ำเงินล้วนอย่างคันนี้ หรือจะเป็น R35 สีเงิน นะฮะ แล้วก็ C10 ที่จริงตัว normal type โผล่มาแค่ล้อยางนะครับ ตอนนี้ ตัวแข่งจะมากกว่าตัว ธรรมดาครับ ก็หมดแล้วสำหรับวันนี้ครับถ้าชอบใจฝากกดไลค์ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปมาใหม่ทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์ครับ ไว้เจอคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกันครับผมไปขอถ่ายปกคลิปแป๊บ เรียบร้อย